โอ้ my god เขมรถึงกับช็อกตาตั้งเลยนะครับเมื่อล่าสุดมีการเปิดเผยว่าธนาคารแห่งหนึ่งในกัมพูเชียที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ไม่สามารถใช้งานแอปธนาคารได้นะครับแถมพอเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็กลายเป็นเว็บไซต์ว่างเปล่าไม่มีตัวตนซะอย่างนั้นทำให้พวกเขาเนี่ยหูตาเหลือกกันเลยทีเดียวว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับตามธรรมเนียมถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้อย่าลืมยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะน้าหัวหงอกทำไมวันนี้ถึงได้มาแค่รอบเดียวคืออยากจะบอกว่าจริงๆตอนเช้าเนี่ยลุกมาทำงานแล้วนะครับแต่ว่าเน็ตไม่ติดเช็คไปเช็คมาเนี่ยไปเจอว่าหนูแม่งเสือกกัดใส่เน็ตกูซะอย่างนั้นเออหัวกูจะปวดแต่ละมื้อแต่ละ day กว่าช่างจะมาซ่อมให้เนี่ยก็เย็นแล้วนะครับก็เลยต้องมาเฉพาะแค่รอบเย็นรอบเดียวเท่านั้นนะจ๊ะแต่ว่าในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะก็หาเรื่องราวที่มันอีหยังวะของคนเขมรมาเล่ากับทุกคนฟังกันย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณสักวันสองวันที่ผ่านมานะครับมันมีข่าวใหญ่คึกโครมเกิดขึ้นที่อเมริกานะครับนั่นก็คือทางอเมริกาเนี่ยได้มีการประกาศด่วนว่าได้ยึดทรัพย์บริษัทแห่งหนึ่งที่เป็นบริษัทโฮลดิ้งเกี่ยวกับการถือครองเหรียญคริปโตนะครับซึ่งทรัพย์สินในบริษัทแห่งนี้เนี่ยก็มีมูลค่าสูงถึงห้าแสนล้านบาทกันเลยทีเดียวนะซึ่งเป็นการยึดครองเหรียญคริปโตที่เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะที่เขายึดเนี่ยมันเหรียญบิตคอยน์ไม่ใช่หรอคืออยากจะบอกว่าทุกสื่อในไทยเนี่ยรายงานข่าวเหมือนกันเดะก็คือยึดเหรียญบิตคอยน์แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาเรียกว่าเหรียญคริปโตนะครับเพราะว่ามันมีหลายเหรียญมันไม่ได้มีแค่เหรียญบิตคอยน์และสาเหตุที่ทางอเมริกาได้ยึดสินทรัพย์ของบริษัทนี้ก็คือเพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชานะครับและสืบไปสืบมาเนี่ยมันก็คือบริษัทเดียวกันกับธนาคารของกัมพูชาก็คือธนาคารที่ชื่อว่าปินแบงค์นะครับซึ่งเจ้าของก็คือนายเฉินจื้อซึ่งนายเฉินจื้อเนี่ยเป็นคนสนิทของนายฮุนเซนถึงขนาดนายฮุนเซนเนี่ย มอบบรรดาศักดิ์ออกยาให้เลยทีเดียวนะครับทั้งทั้งที่เขาเนี่ยเป็นคนจีนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มีสัญชาติกัมพูชาแล้วนะครับเพราะว่านายฮุนเซนเนี่ยมอบสัญชาติให้กับเขารวมถึงมีสัญชาติอังกฤษด้วยนะครับเนื่องจากว่าไปทำธุรกิจมากมายก่ายกองในประเทศอังกฤษและหลักๆที่เขามีเงินมากมายก่ายกองไปลงทุนในต่างๆประเทศเนี่ยก็เป็นเพราะเขาเนี่ยเอาเงินมาจากการหลอกลวงคนทั้งโลกนั่นแหละแล้วก็เอามาลงทุนต่อนะครับซึ่งมันก็คือการฟอกเงินนั่นเองซึ่งหลังจากที่ทางอเมริกาได้มีคำสั่งยึดทรัพย์สินทั้งหมดนะครับมันก็เลยส่งผลกระทบมาที่ทางปิ้นแบงค์นี้ทันทีนะครับเพราะปิ้นแบงค์นี้เนี่ยมันก็คือธนาคารยักษ์ใหญ่ในกัมพูชาซึ่งมีการปล่อยกู้แล้วก็มีการฝากงงฝากเงินของคนเขมรทั้งประเทศและมันกลับกลายเป็นว่ามีผลกระทบเกิดขึ้นในทันทีเพราะเว็บไซต์ของธนาคารได้ล่มลงในทันทีนะครับรวมถึงแอปธนาคารไม่สามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าหรือว่าถอนเงินออกหรือแม้แต่สแกนจ่ายก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคนเขมรก็งงกันเป็นไก่ตาแตกว่าเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมอยู่ดีๆแอปธนาคารมันถึงใช้ไม่ได้ซึ่งธนาคารปรินแบงก์ก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวด่วนนะครับว่าการล่มของเว็บไซต์หรือว่าการที่แอปธนาคารใช้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นปัญหาแค่ชั่วคราวเท่านั้นเดี๋ยวรอสักพักทุกอย่างมันก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติซึ่งรอแล้วรอเล่านะครับสุดท้ายมันก็มีทั้งที่ใช้ได้บ้างแล้วก็ใช้ไม่ได้บ้างนะครับจนผ่านมาณปัจจุบันนี้มันเริ่มมีคนเขมรเนี่ยออกมาแสดงความฉงนสงสัยแล้วนะครับว่าสรุปแล้วแอปธนาคารปิ้นแบงก์เนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า เพราะบางคนเนี่ยก็ใช้งานได้บางคนก็ใช้งานไม่ได้ ส่วนบางคนเนี่ยยอดเงินนี่หายไปเลยนะครับ แล้วมันก็มีสาวชาวเขมรคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นนักวิชาการเขมรนะ อาศัยอยู่ที่อเมริกา เธอได้มีการโพสต์ตั้งคำถามเอาไว้นะครับว่าธนาคารปรินแบงก์อะไรเนี่ยมันคือธนาคารจริง ๆ หรือเปล่า เพราะลองเข้าไป search ใน Google เข้าไปดูซิว่าธนาคารปรินแบงก์เนี่ยมันมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ไหน เธอก็ไปเจอนะครับว่าธนาคารปรินแบงก์เนี่ยมันไม่มีสำนักงานใหญ่นะครับ แต่ว่าสำนักงานใหญ่มันจะชื่อว่าปรินกรุ๊ป ซึ่งปรินกรุ๊ปเนี่ยตั้งอยู่ที่กรุงพนมเปญ แถมตึกเนี่ยแม่งเป็นตึกที่ไม่ได้ดูเหมือนกับเป็นธนาคารเลยนะครับ พอรอบๆเนี่ยล้อมด้วยรั้วลวดหนามทั้งตึกแถมหน้าตรงหน้าต่างก็ปิดทึบนะครับ ดูเหมือนกับเป็นคุกเสียมากกว่าที่จะเป็นสำนักงานใหญ่ของธนาคาร ก็เลยมีการตั้งคำถามนะครับว่าสรุปแล้วธนาคารปรินแบงก์เนี่ยมันคือธนาคารที่ถูกต้องตามกฎหมายของกัมพูชาหรือเปล่า แล้วก็มีการเรียกร้องให้คนเขมรทุกคนเนี่ยควรที่จะรีบถอนเงินออกมาจากธนาคารนี้ซะ ถ้าแอปธนาคารหรือว่าธนาคารยังสามารถใช้งานได้อยู่ เพราะในตอนนี้อเมริกาได้ยึดทรัพย์สินของธนาคารนี้เอาไปหมดแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตที่อเมริกามากๆ แต่ข่าวนี้ที่กัมพูชาแทบจะไม่มีการรายงานข่าวออกมาเลยแม้แต่นิด เธอก็มีการตั้งข้อสงสัยเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขาได้เริ่มทราบว่ามันมีการยึดทรัพย์ธนาคารปรินแบงก์ในกัมพูชาจากสหรัฐอเมริกา พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องปลอม แต่เพื่อความปลอดภัยของคนเขมรทุกคน เราควรที่จะโอนเงินไปธนาคารอื่นก่อน เพราะไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะมีปัญหา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอัปเดตล่าสุดตอนนี้วันที่ สิบหก เวลา สี่โมงเย็น ธนาคารเข้าใช้งานได้ปกติ แล้วก็สามารถโอนเงินได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อวานทั้งวันธนาคารปิดบริการ แอปก็ใช้งานไม่ได้ แต่วันนี้ธนาคารบางแห่งเปิดบริการ และแอปก็สามารถกลับมาใช้งานได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่อเมริกาจะยึดเงินไปได้มากมายมหาศาลขนาดนั้น ประเทศกัมพูชาเราไม่ได้มีนักธุรกิจที่มีเงินมหาศาลขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ ทุกคนในโลกนี้ต่างรู้ดีว่าทรัพย์สินคริปโตหรือว่าบิตคอยน์มันไม่สามารถที่จะถูกยึดได้ แล้วทำไมอเมริกาถึงบอกว่ายึดทรัพย์สินเหล่านั้นได้ไปทั้งหมด มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบอะไรในอนาคตหรือเปล่า แต่ถ้าหากตอนนี้ธนาคารกลับมาใช้งานได้แล้ว ก็ควรที่จะรีบย้ายเงินออกมาป้องกันความเสี่ยง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันไม่ใช่พนักงานของ Print Bank แต่ฉันก็ไม่อยากให้ทุกคนต้องกังวลมากจนเกินไป เพราะอย่าลืมว่าธนาคารแห่งนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลกัมพูชา เพราะฉะนั้นน่าจะมีความปลอดภัยพอสมควร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเขมรที่อยู่ต่างประเทศอาจจะไม่รู้ว่าธนาคารนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่คนรวยเท่านั้นที่จะฝากเงินไว้ ส่วนคนจนส่วนมากจะใช้ธนาคารอื่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้แอปมีปัญหาเกี่ยวกับการโอนเงินอยู่ โอนเงินได้เฉพาะภายในประเทศ แต่โอนเงินไปต่างประเทศยังไม่สามารถใช้งานได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆเรื่องแบบนี้คนเขมรที่อยู่ต่างประเทศไม่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต เพราะมันเป็นเรื่องภายในประเทศ ถ้าไม่ช่วยเอาข่าวดีๆไปเผยแพร่ที่ต่างประเทศก็ไม่ควรเอาข่าวเสียหายภายในประเทศมาแชร์ เพราะมันไม่มีประโยชน์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่ามีแต่คุณเท่านั้นที่ลงข่าวข่าวนี้แต่สื่อภายในประเทศกัมพูชาไม่มีการลงข่าวนี้เลยแม้แต่นิดเดียวหรือคุณต้องการที่จะโจมตีประเทศของเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศกัมพูชาต้องทนทุกข์ทรมานจากอาชญากรจากต่างประเทศถ้าเงินเหล่านั้นมันเป็นเงินผิดกฎหมายจริงๆมันก็สมควรแล้วที่อเมริกาจะยึดแต่ถ้ายึดไปแล้วอเมริกาก็ควรที่จะส่งคืนให้กับกัมพูชาเพราะกัมพูชาเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอาชญากรพวกนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแก๊งอาชญากรแก๊งโจรมันก็มีทุกประเทศทุกประเทศก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ทำไมพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่กัมพูชาทั่วทั้งโลกกลับให้ความสนใจทั้งๆที่คนที่ก่อเรื่องมันไม่ใช่คนเขมรซะด้วยซ้ำคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอเมริกามีสิทธิ์อะไรมายึดเงินบริษัทนั้นเพราะอเมริกาไม่มีการเปิดเผยหลักฐานอะไรเลยอยู่ดีอยากยึดก็จะยึดแล้วก็อ้างว่ามันเป็นธุรกิจผิดกฎหมายในกัมพูชา อเมริกาทำแบบนี้มันเป็นการกล่าวอ้างแบบฝ่ายเดียวหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นหลายคนบอกว่าแอปมันเริ่มกลับมาใช้งานได้แล้วแต่ผมตอนนี้ยังไม่สามารถใช้งานแอปธนาคารได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ระบบออนไลน์ของ Print Bank กำลังมีปัญหาเรื่องการโอนเงินเข้าและโอนเงินออกเฉพาะเงินต่างประเทศแต่เงินภายในประเทศกลับมาใช้งานได้แล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมประเทศจนๆของเราต้องมามีชื่อเสียงแย่ๆแบบนี้บนเวทีนานาชาติมันเป็นเพราะอะไร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคนจีนพากันมาทำลายชื่อเสียงประเทศกัมพูชาจนเสียหายและป่นปี้รัฐบาลควรที่จะไล่พวกมันออกไปซะ อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับซึ่งในการยึดทรัพย์อะไรแบบนี้เนี่ยนาคิดว่าป่านนี้เนี่ยฮุนเซนน่าจะนั่งไปติดพื้นแล้วนะครับควันนี้น่าจะออกหูปุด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 เงินจะซื้อของไทยยิ่งไม่ค่อยมีอยู่เสือกโดนอเมริกายึดทรัพย์สินไปน่าจะเกือบหมดนะครับห้าแสนกว่าล้านเนี่ยไม่รู้ตาฮุนหลังจากนี้จะเอายังไงต่อนะครับไทยก็ไม่ยอมเปิดด่านเกาหลีก็เล่นเรื่องสแกมเมอร์อเมริกาก็ยึดทรัพย์ไปอีกต่างหากโอ้สงสัยกรรมที่ทำไว้กับประเทศไทยมันจะเริ่มส่งผลแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ